Happy Valentine's Day ค่ะทุกคน ก็วันนี้น่าจะเป็นวันที่ หลายๆคนเฝ้ารอของขวัญจากคนรักนะคะ หรือไม่ก็ <laughs> วุ่นอยู่กับตามหาของขวัญที่ถูกใจให้กับคนรักเนาะ แต่ว่า topic ที่จะมาพูดในวันนี้ก็คือจริงของขวัญเดี๋ยวนี้มันก็มีหลากหลายรูปแบบ ไม่ใช่แค่ดอกไม้แล้ว ตอนนี้เริ่มมาเป็นอาหารเป็นช่อนะคะ หลายๆอย่าง ส่วนตัวชอบอะไรที่มันเป็น handmade เนาะ เวลาได้มายิ่งถ้าแบบได้ของมามันเป็นของที่มันต้องเล่นอะไรเงี้ยจะรู้สึกสนุกเป็นพิเศษ เหมือนกันเวลาที่ให้คนอื่นก็จะชอบของที่มันแบบ มีประโยชน์ใช้ได้จริงอะไรเงี้ย ก็จะทำการบ้านระดับหนึ่งเลยก่อนจะซื้อของนะคะ แล้วก็วันนี้จะมา unpack ของชิ้นหนึ่งที่ได้มาไม่ใช่ได้เพราะวัน valentine แต่ได้มาตั้งแต่ ปีใหม่แล้วเป็นน้องที่ทำงานคนหนึ่งนะคะ ให้มาเนาะก็ น้องก็ชอบให้อะไร handmade อย่างเงี้ยแหละนะวันนี้ก็จะมาทำไม่ใช่มาทำจะมาปลูกต้นไม้นะคะ ต้นคาโมไมล์เนาะ เดี๋ยวเราไปดู ingredient กันนะคะ แต่สิ่งที่ประทับใจก็คือพออ่านแบบ วิธีการดูแลหรือจำเพาะหรือการเพาะต้นเนี่ย ซึ่งเขาก็อธิบายไว้ละเอียดมากเนาะน้ำเท่าไหร่แสงเท่าไหร่อะไรเงี้ย ทำให้รู้สึกว่าแบบ มันเหมือนความรักมากเลย แบบการจะดูแลความรักให้มันเติบโตงอกงามเนี่ย ซึ่งเหมือนกันยังไงเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายไปทีละขั้นตอน ตอนนี้ไปดู ingredient กันก่อนเลยค่ะ ว่ามีส่วนผสม ส่วนประกอบอะไรบ้างในการที่จะปลูกต้นคาโมไมล์ให้ประสบความสำเร็จ ไปเลย โอเคค่ะ มาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ อันแรกก็กระถาง แล้วก็มีก้อนดินนะคะมาเป็นก้อนนี้เลย มี พลั่ว <laughs> น่ารักมากเลยอะ มีอันนี้น่าจะแบบไว้ใช้แบบ ใส่ขวดน้ำ หมุนกับขวดน้ำอะแล้วมันก็น่าจะแบบรดน้ำได้ง่ายขึ้น ไม่งั้นเดี๋ยวพรวดทีแล้วแบบน้ำทะลัก แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นไม้แบบ ไม้ไว้ปักชื่อ ซึ่งเดี๋ยวต้องเขียนลงไปเนาะคาโมไมล์อะไรเงี้ย นะคะ <coughs> แล้วก็ สุดท้ายแน่นอนคาโมไมล์นะจ๊ะ ไม่มีเมล็ดฉันก็คงจะ ปลูกเธอไม่ได้ นะจ๊ะ นี่เราแกะออกก่อน ดูหน้าตาเป็นไง โอ้ยน้องมาเป็นแคปซูลแหละ มีอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือเม็ดคาโมไมล์ เพราะว่าดอกมันเป็นอย่างนี้เนาะ เนี่ยใช่ไหม ดอกมันเป็นแบบ เล็กๆๆอย่างนี้ อ๋อ อันนี้คือปุ๋ย อ้าว ท่านผู้ชมดูผิดนะคะ อันนี้คือปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยมี2สีนะคะ แต่สีคล้ายกันมากเลยจะใส่ถูกไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ ingredient เป็นการ unpack ingredient ได้เละมาก ingredient ครบแล้วเราไปเริ่มที่ step 1กันเลย อ่ะก็เมื่อกี้ก็ unpack ของไปแล้วเนาะซึ่ง ลืมเปรียบเทียบให้ฟังว่ามันเหมือนกับความรักยังไงนะคะความรักซึ่งมันมีทุกรูปแบบเนาะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวคนรักเนี่ย เวลาที่เราเริ่มทำความรู้จักกันใช่ไหมคะ เราก็จะต้องเหมือนแลกเปลี่ยนเนาะว่าแต่ละคนน่ะ มีความชอบมีข้อดีข้อเสียอะไรอย่างไรก็เหมือนกับ ingredient ในการปลูกต้นไม้แหละ การจะทำให้ relationship มันมั่นคงขึ้นมามันต้องมีของจากทางสองฝั่งเนาะถ้ามีเดี๋ยวคนฝั่งเดียวปลูกมันอยู่อย่างนั้นน่ะ สุดท้ายมันก็จะเหนื่อย มันไม่ใช่ไปไม่รอดนะบางคู่ที่แบบ หรือแม้กระทั่งครอบครัวหรือแม้กระทั่งเพื่อนมันก็จะมี <coughs> เคยเห็นเหมือนกันที่มีฝั่งหนึ่งที่แบบ โหทุ่มเต็มที่มาก แต่สุดท้าย ก็จะเหนื่อยไปเพราะว่าแบบเหมือนทำอยู่ฝั่งเดียวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น step แรกของ relationship ที่ดีหรือความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะคือการที่ you เอาสิ่งดีๆในตัว you อ่ะมาลงขันนะคะเหมือนปลูกต้นไม้ไปด้วยกัน เนาะซึ่ง ingredient แรกของเรานะคะที่เราจะลงก็คือดิน นะจ๊ะ เป็นรากฐานที่สำคัญมาก เอาจริงๆก็เป็นเหมือนแบบสิ่งที่แบบ you มี in common อะ ถ้า you มี in common เยอะอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็จะเป็นฐานที่สำคัญอยู่นะหรือนิสัยที่มันต่างกันเกินไปมันก็จะทำให้รากฐานนะไม่แข็งแรงเนาะ ไม่ได้แปลว่าต้องเหมือนกันซะทุกอย่างนะแต่ว่าก็ต้องมีระดับหนึ่งอย่างน้อยก็ วิธีคิดการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย น้องดิน มา ใส่เข้าไป โอ้จุโอเค แล้วเราก็ต้องรดน้ำจ้ะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาขวดก่อน เพื่อมารดน้ำ พอดี ingredient ที่เขาให้มา <laughs> มันไม่มีขวดเล็กๆอ่ะโอ้ก็เลยอ่ะ ใช้ของที่เรามีเห็นไหมเราสามารถที่จะแต่งเติมได้นะจ๊ะยังไม่ต้องใช้ทุกอย่างที่เขาให้เนาะ เติมกันและกันได้อ่ะยังไงล่ะรดน้ำ คือมันน่าจะต้องลดจนแบบ จนเริ่มพรวนได้เพราะตอนนี้มันเขาเรียกอะไรมันแห้งเนาะก็คือไม่ต้องใส่แบบซะชุ่มใส่พอให้มันแบบ แตกตัวแล้วก็เดี๋ยวมันจะต้องเอา น้องพรวนเนี่ย นะคะมาพรวนดินเนาะ ตึงตึงตึง อ่ะ เราก็จะใส่แบบ ประมาณนี้ก่อนไหม ประมา เราก็เริ่มลองเอาพั่วจิ้มจิ้ม จิ้มจิ้ม หุยมัน เฮ้ยมันแข็งว่ะ โอเค เหมือน ตอนนี้เหมือนขูดเบลนี่แช่แข็งอะนะโอเคเราคงใส่ไม่พอแหละ มันน่าต้องเยอะระดับหนึ่งอะ น้องดูไม่ น้องดู <coughs> น้องดูไม่ค่อยเปียกเลยอะ บอกเลยว่า ไม่ได้ทำสวนมานาน เริ่มจะ ที่จริงเหมือนแบบว้าย ดินกระเด็น ค่อยๆแบบ แซะไปทีละนิดอะเนาะ เหมือนเวลากินไอติมที่มันแข็งมากๆอะ ในที่สุดนะคะ ดินก็ เหมือนโกโก้เลย เราก็พ่นจนมันเห็นไหมมันฟูขึ้นมาเยอะมากเลยจากตอนแรกที่แบบ อยู่ก้นๆอะไรเงี้ยจริงๆน่าจะต้องรดน้ำเพิ่มนิดนึงมันยังแห้งๆอยู่ แต่ก็ถือว่าเตรียมดินเสร็จไปแล้ว step ที่1 step ที่2นะจ๊ะ หยอดเมล็ดให้กระจายทั่วกันแล้วปักป้ายชื่อ โอเค ป้ายชื่อก็ ปักทีหลังก็ได้มั้ง เดี๋ยวเราหย่อนเมล็ดก่อน ดึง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  โหน้องแบบบอบบางมากอะนะ กระจายยังไงก่อน รดน้ำก่อนดีกว่า เพราะว่าหลังจากกระจายเมล็ดปุ๊บแล้ว อ๋อเขาให้กบดินอะ ตามบางๆ แปลว่า อะไร แปลว่าเราต้องเอาดินออกไปไว้รอบนอกก่อนปะ นี่ปะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือใส่น้ำไปก่อนเถอะ มันดูแบบ เหมือนแบบ มัน พอมันไม่เปียกมันดูแบบ มันดูไม่น่าจะมีอะไรขึ้นได้ มันดู อันนี้ก็เปียกแต่ด้านบนหรือเปล่า ไปถึงข้างล่างหรือเปล่า เอาอีกเอาอีกเอาอีก เนี่ยค่ะ ช่วงแรกๆของความรักก็จะ ต้องปรับเบสก่อนค่ะ ปรับให้ฐานความเข้าใจตรงกันก่อน มันก็จะมีความ กะไม่ได้กันระดับหนึ่ง ขึ้นอยู่กับแต่ละคู่ บางคู่ดินมาชื้น บางคู่ก็อาจจะปรับไม่เยอะ ค่ะ อันนี้มาแห้งมาก แห้งมากก็ต้อง เติมน้ำให้เขาก่อน เดี๋ยว เอาน้องลงไปแล้วมันจะไม่เห็นแล้วเพราะน้องแบบเล็กมากอะ น้องเล็กมาก โอเค มันน่าจะเปียกระดับหนึ่งแล้วนะ เราจะ เอาดิน โกยรอบๆก่อนอะมันจะได้ ฝังกบง่ายๆ ลึกไปปะวะ อ่ะ ลึกไปแหละ แบบลงมาหน่อย นะไม่เห็นกล้องอีก โหทุลักทุเลมากเลยอะ ปกติจะถ่ายแต่หน้าตัวเอง ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าท่านใดไม่เห็น แต่ว่าเนี่ยที่พยายามทำคือให้มันมี layer ขึ้นมานิดนึง ใช่ไหม เวลาที่เราโรยน้องเขาไปตรงกลางอะ พยายามโรยตรงกลางนี่นะน้องเขาจะได้มีที่โตไปด้านข้างอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะได้เอาไอ้ รอบๆเนี่ยกลบกลับ เนาะ แต่ว่าถ้ามันลึกเกินไปก็เดี๋ยวแบบ ก็คือลึกเกินไปอะ เดี๋ยวไม่มีที่หยั่งรากนะจ๊ะ มา ได้เวลาลงน้อง โอเค โอ้ยบอบบางมาก ก็จะลงมันแบบ กระจายใช่ไหม มันจะกระจายให้ไหมเนี่ย อ๋อ กระจายอยู่ เพราะน้องสีขาว เอาเฮ้ย น้องไม่ลง โอเค ลงไปแล้ว ถือว่ากระจายแล้วนะ แล้วก็กลบดินตามบางๆ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ดินที่เรา กวนไว้ตอนแรก นี่ก็บางนะ บางแบบยังเห็นน้องอยู่เลยอะ กลบนิดนึง โอเค แล้วก็ทำให้ฐานมันเท่าๆกันนะคะ และนี่คือพื้นฐาน ของความรักนะจ๊ะ พยายามไทยอิน <laughs> ไม่เห็นน้องแหละ ก็ที่จริงอันนี้ก็ถือว่า เสร็จขั้นตอนที่1และ day 1 เนี่ยหรือว่าช่วงแรกๆของการสร้างความสัมพันธ์ นะคะ เสร็จถัดไปเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการรดน้ำและให้แดด ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จในการเพาะและขั้นตอนเพาะนะคะ ก็คือ ปรับดินใส่น้ำแล้วก็ใส่เจ้าตัวของเมล็ดพืชลงไปนะคะ กรณีนี้ก็เป็นคาโมไมล์เนาะ step ถัดมาคือการดูแลนะคะ แน่นอนว่าเวลาเราได้ความรักมาเรามอบความรักให้ใครถ้าไม่ดูแลต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะเหือดหายไปใช่ไหม ซึ่งช่วงแรกๆอะค่ะ มันเหมือนความรักเลย ช่วงจีบกันใหม่ๆ หรือช่วงแบบ ยังไม่ทะเลาะกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือต่างคนก็จะต่างให้ เอาเป็นว่าให้เวลาก่อนละกัน ให้เวลาจะแบบครึ่งๆ เพราะว่าทุกครั้งที่เรามาเจอกันมันก็คือเหมือนแบบสละเวลาของกันและกันมาให้คนในครอบครัว คนรักหรือว่าเพื่อนฝูงเนาะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะ คือระยะเริ่มแรกเนี่ยให้ปานกลางเลยทั้งน้ำนะคะ ทั้งแสงแดด เนาะ คำว่าแดดปานกลางก็คือไม่ได้แบบ อยู่ที่แจ้งแบบ กลางเสาธงนึกออกปะเคารพธงชาติอย่างเงี้ยก็คือที่แจ้งอาจจะมีเฉดนิดนึงให้เขาได้เห็นแสงแบบ ไม่เช้าก็บ่ายอะไรเงี้ย อันนี้น่าจะคือแบบคอนเซ็ปต์ของความชื้นปานกลางเนาะ แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะ ก็พอต้นอ่อนเริ่มงอกนะคะคำว่าต้นอ่อนเริ่มงอกคือเริ่มมีใบอะไรเงี้ย ก็ให้นำกระถางออกแดดจัด แล้วก็รดน้ำปานกลางเนาะไม่ให้มันแห้งหรือแฉะเกินไปนะคะ ก็คือแดดจะต้องเริ่มแรงแหละนะ น้ำก็ยังแบบคงเดิมเนาะ เพราะว่าน้ำมันเหมือนแบบ คือถ้าเราใส่ใจห่วงใย พอสมควรอ่ะ มันก็จะชุ่มชื่นหัวใจเนาะ ไม่สนใจเลยก็แห้งตายนะคะ หรือถ้าสนใจมากเกินไป มันก็จะกลายเป็นจุกจิก คือแบบน้ำท่วมอ่ะ จุกอกอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเนาะพอเราเริ่มรดน้ำนะคะ ให้แดดมาพอสมควรจน กิ่งก้านมันเริ่มแตกเป็นใบจริง 2-3 คู่อะไรเงี้ยค่ะ มันแปลว่าตอนนี้เริ่มโต เกินที่จะอยู่ในกระถางใบเล็กได้แล้ว ก็เหมือนคนเราที่แบบอันนี้ถ้าเทียบคู่แล้วกัน หรือแม้กระทั่งครอบครัวเหมือนตอนเล็กๆเราก็อยู่ในบ้านแสนสุขของเราใช่ไหมหรือว่าเราอยู่กับแฟนใน ตั้งแต่สมัยเรียนหรือในที่ทำงานอะไรเงี้ยที่แบบตอนแรกก็คือยังอยู่ใน comfort zone กันทั้งคู่รู้สึกว่า มัน เข้าใจสภาพแวดล้อมแล้วก็อยู่กับสภาพแวดล้อมนั้นๆได้เป็นอย่างดีแต่พอถึงจุดนึงที่เราต้องโตขึ้นเช่น ถ้าเป็นในเชิงครอบครัวก็คือต้องออกนอกบ้านใช่ไหมเริ่มไปทำงานหรือไปเรียนอะไรเงี้ยมันเริ่มไปเจอสภาพแวดล้อมใหม่ๆซึ่งมันบีบให้เราโตขึ้น เราต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นแล้วการอยู่บ้านหลังเดิมอ่ะหรืออยู่ที่เดิมๆอ่ะมันอาจจะสร้างความอึดอัดให้กันและกันทั้งคู่อ่ะนะเพราะเหมือนเราก็ต้องการพื้นที่ใช่ไหมคะในการเติบโตต้องการที่จะไปลองทางเลือกใหม่ๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาตัวเองย้ายออกจากกระถางเดิมเนาะ แล้วก็ <laughs> นี่เขาบอกให้แยกต้นออกจากกันด้วยก็คือ ก็จริงเหมือนตอนแรกๆอ่ะจะรักกันมากใช่ไหมต้นมันอาจจะอยู่ติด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 กันไปหมดอะไรเงี้ยสักพักผ่านเวลาผ่านไปมันจะเริ่มต้องมีบ้างแหละเบื่อมันเป็นไม่ได้ที่จะโหรักหวานชื่น24ชั่วโมง ใช่ไหม7วัน ก็ต้องแยกต้นออกจากกันเนาะแต่ไม่ได้แปลว่าเราโตไปด้วยกันไม่ได้ใช่ไหมก็คือแค่แยกต้นออกกันเพื่อให้แต่ละคนมีพื้นที่ของกันและกันนะคะ หลังๆก็ชอบยิ่งคู่รักเขาจะชอบแบบ ควรจะมีห้องนอนหรือพื้นที่แยกของห้องเวลาเผื่อเวลาทะเลาะกันเนาะ แล้วก็เอากระถางไปกบลงดินให้ถึงโคนในที่ที่มันใหญ่ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราไปอยู่ในที่ที่มันใหญ่ขึ้นเรามีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นเรารู้สึกว่าเราโตได้มากกว่าเดิมไม่ใช่แบบเราโตได้แค่ตัวเล็กๆเหมือนเดิม มันก็จะให้ ความ นับถือกันและกันเนาะมีช่องว่างให้กันและกันในการหายใจมันก็ยังโตไปกันได้ทั้งคู่แต่ถ้าฝืนบังคับไม่อะยังอยู่กระถางเดิมฉันอยู่กับเธอบ้านนี้มาก็ต้องอยู่อย่างนี้ตลอดไปหรือว่าปกติเคยต้องคุยกันเช้ากลางวันเย็น ก็ต้องเป็นแบบนี้ตลอดไปทางที่จริงๆอาจจะการงานหน้าที่หรือหลายๆอย่างความรับผิดชอบมันไม่เหมือนเดิมแล้วมันก็ต้องแยกย้ายกันออกไป โตในที่ที่มันกว้างขึ้นมันก็ต้องให้เกียรติกันและกันในการที่จะให้พื้นที่ให้เขาโตนะคะ แล้วก็ step ถัดไปที่ขาดไม่ได้ก็คือว่า จำ base ดินที่เราใส่มาเนาะซึ่งมันก็จะมีแร่ธาตุระดับหนึ่งใช่ไหม ใช้ไปใช้มามันก็จะเริ่มขาดหายเนาะก็ต้องหมั่นเติมปุ๋ยให้กันและกันค่ะ ความรักบางทีไม่พอหรอกความห่วงใยการดูแลใจใส่อะไรเงี้ยบางทีมันก็ต้องมีอย่างอื่นเข้ามาเนาะแบบ ช่วยสิ่งเปรียบเทียบปุ๋ยเป็นเหมือน เพื่อนคู่คิดแล้วกัน คือคู่ที่มันอยู่กันไปได้เรื่อยคือคู่ที่มันสามารถช่วยกันคิดต่อยอด คือไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องเหมาะกับทุกคู่นะเอาเป็นว่าส่วนมากแล้วกันก็คือ ถ้าเราสามารถที่จะช่วยคู่ของเราคิดต่อยอดนะคะให้คำปรึกษากันและกันได้มันก็จะเป็นปุ๋ยยอดดีที่ ทำให้รู้สึกว่าเราโตไปได้เร็วขึ้นเมื่อมีเขาอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเช่นเดียวกับเวลาครอบครัวหรือเพื่อนฝูงเนาะเวลาที่เราสามารถให้คำปรึกษาคนในครอบครัวหรือเพื่อนฝูงได้ใช่ไหมมันก็จะโตกันไปได้เร็วขึ้นแล้วก็จะรู้สึกว่าเราอยากได้ปุ๋ยอย่างเงี้ยตลอดเวลาเพราะว่าเราโตขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งกรณีเขาบอกว่าปุ๋ยสีชมพู สีฟ้า ใส่ปุ๋ย4เม็ดจิ๋วละลายน้ำเยอะๆแล้วรดน้ำไม่ทั่ว เอาไปละลายน้ำก่อนเลยนะแล้วค่อยรดเนาะเนี่ยถ้าให้ผิดวิธีเห็นไหมคือได้ยัดมันไปเลยมันก็เหมือนยาที่แบบอาจจะไปโดนบางจุดแล้วมันเยอะเกินไปก็ต้องละลายน้ำก่อนแล้วเราค่อยรดให้ทั่วนะคะแล้วก็จะมีปุ๋ยสีเหลืองอีก ที่ให้แกะแคปซูลออกมาแล้ววางปุ๋ยลงบนดินได้เลยปุ๋ยมีหลายประเภทมีแบบ สีชมพูสีฟ้าแล้วก็มีแบบสีเหลือง รู้สึกที่ได้จะเป็นสีเหลืองหมดเลยเนาะก็ เดี๋ยวจะ insert เป็นคลิปสั้นๆมาใส่ให้ดูแล้วกันตอนใส่ปุ๋ยอะไรเงี้ยที่จริงเดี๋ยวสักพัก จะมาโชว์ให้ดูผลงานว่า ฉันสามารถดูแลความรักได้ดีขนาดไหนนะคะก็เอา step ที่1ก่อนก็คือ เนี่ยแหละ ต้องให้แดดให้น้ำให้มันเหมาะสมนะคะแล้วก็ค่อยๆให้มันเติบโต แล้วก็เปลี่ยนกระถางให้มันเมื่อมันแบบ เริ่มที่จะโตมากกว่า เริ่มที่ เมื่อพื้นที่เดิมมันไม่สามารถให้มันโตได้แล้วก็ต้องปล่อยเขาไปพื้นที่ใหม่ๆนะคะ ซึ่งในนี้เขาก็มีเขียนด้วยว่าเขาควรระวังห้ามใส่เยอะไปไม่งั้นน้องไม่โตนะ ก็เนี่ยแหละมันพอดีอย่าใส่มากไปอย่าใส่น้อยไปนะคะ คือจริงๆเขาบอกว่าแบบ see you in 100 days เนาะก็คือ100วัน แต่ใส่ปุ๋ยก็คือประมาณ1สัปดาห์ถึง2สัปดาห์แล้วค่อยใส่ปุ๋ย แล้วก็ใส่อีกทีหลังจากนั้นอะ6เดือนเลยโหปุ๋ยอยู่ยาวมาก แสดงว่าแรงนะคะก็ถ้าใครสนใจอยากจะลอง ทำบ้างเนาะ ก็ไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดแต่ก็ไปลองดูได้นะคะ Let's grow together Farm Grams นะคะ เนาะเดี๋ยวจะ หย่อนลิงก์ไว้ให้ด้วยนะก็สนุกสนุกค่ะแก้เครียดเนาะแล้วก็ เผื่อเวลาที่ปลูกต้นไม้เราจะได้กลับมา reflect ความสัมพันธ์ของพวกเราด้วยว่าเอ๊ะช่วงนี้เรา โตมากพอต้องย้ายกระถางหรือยังหรือว่าเราอยู่ในช่วงต้นที่ จะต้องให้น้ำให้แสงแดดอย่างเพียงพอ นะคะหรือว่าเราอยู่ในช่วงที่ใส่ปุ๋ยความรักเริ่มจืดจางแร่ธาตุเริ่มขาดหาย ก็ลองเอากลับไป reflect กันดูนะคะแล้วก็ สำหรับวัน valentine นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะการที่ valentine ก็เป็นแค่วันวันหนึ่งเนาะถ้าเกิดเราดูแลความรักได้ดีในทุกๆวันวัน valentine ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิต เปลี่ยนไปขนาดนั้นนะคะให้มีความสุขกับทุกๆวันดีกว่า สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะเอาน้องไปเจอแดดแล้วบ๊ายบาย